อัดคลิปคนเดียวแต่ได้คุณภาพระดับมืออาชีพกับ ZV-E สิบ Mark ทู ตระกูล ZV ของกล้อง Sony นะฮะ เป็นตระกูลสำหรับถ่ายคนเดียวโซโล่เดี่ยวนะครับ พูดง่ายๆก็คือเป็น vlogger reviewer เดี่ยวหรือ In-house production อ่าอยู่ในบ้านอยู่ในห้องในคอนโดเนี่ยถ่ายรีวิวได้เลยนะฮะ ซึ่งทาง Sony นะฮะก็มีไล่รุ่นมานะครับ ตั้งแต่ ZV-1 อ่าอันนั้นหลายคนจะคุ้นเคยดี ซึ่งเป็น Premium Compact Camera ถัดมานะฮะก็คือ ZV-E สิบ นะฮะ ซึ่งเป็นกล้องแบบ mirrorless อ่าสามารถเปลี่ยนเลนส์ได้ หรือถ้าเป็นรุ่นท็อปของโซโล่เดี่ยวเลยนะฮะ ก็คือ ZV-E วัน นั่นเองนะฮะ ตัวนั้นเนี่ยจะเป็น full frame mirrorless ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยคือ ZV-E สิบ Mark ทู เป็นรุ่นที่ไม่เชิงอัปเดตมาจาก ZV-E สิบ นะ แต่เหมือนเป็นลายใหม่เลย เพราะว่าเขาต้องการที่จะเพิ่มฟังก์ชันฟีเจอร์ต่างๆเนี่ยจัดเต็มกับตัวนี้ เดี๋ยววันนี้มาดูกันดีกว่านะครับว่าเขามีการเพิ่มอะไรให้มาบ้าง เริ่มที่เรื่องของการถ่ายภาพนะครับผมภาพคุณภาพที่ออกมาเนี่ยจาก ยี่สิบสี่ เมกะพิกเซล รุ่นนี้อัปเดตเป็น ยี่สิบหก เมกะพิกเซลแล้วนะครับ ความละเอียดมากขึ้น ส่วนในเรื่องของ โฟร์ เค นะครับ โฟร์ เค ปกติเป็น สามสิบ พี นะฮะ ตอนนี้เป็น หกสิบ พี แล้วนะครับผมก็เหมาะสำหรับท่านที่อยากจะถ่ายภาพเป็นแบบ slow motion นั่นเองนะฮะดึงเฟรมต่างๆได้นะฮะแบบละเอียดเลยนะฮะ ส่วนเรื่องสีเนี่ยก็อัปเดตมาให้เป็น สิบ บิต สี่สองสอง นั่นเอง มาที่เรื่องของเลนส์กันบ้างนะฮะ ซึ่งสำคัญไม่น้อยกว่าเรื่องของความละเอียดเลยนะฮะ เลนส์เนี่ยเวลาไปถ่ายข้างนอกเนี่ยบางทีมันหนักใช่ไหมมือเราอาจจะถ่ายแล้วมันอาจจะสั่น รุ่นใหม่นี้เขาแก้ปัญหานะครับด้วยการพัฒนาเลนส์เนี่ยเป็นแบบเวอร์ชัน Mark ทู แล้ว ซึ่งเลนส์ Mark ทู เนี่ยเขาได้เปลี่ยนวัสดุจากโลหะเป็นพลาสติกนะฮะ น้ำหนักก็จะเบาลงนั่นเองนะครับ ส่วนระยะเนี่ยก็จะเป็น สิบหก ห้าสิบ เหมือนเดิม ซึ่งนอกจากความสบายมือแล้วเบาลงแล้วนะครับ ก็ยังได้เสียงที่เบาลงด้วยนะครับ เวลาเราใช้งานทีนี้การใช้งานมีอะไรเพิ่มเติมมาบ้างนะฮะ ต้องบอกเลยว่าใครที่ออกไปข้างนอกเนี่ยจะเจอกับปัญหาในเรื่องของการถ่ายคนเดียวนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมือมันจะสั่นนะ กันสั่นเนี่ยเขาอัปเดตมาให้อัปเกรดมาให้นะครับ มีความนิ่งขึ้นนั่นเองนะฮะ กันสั่นผมไปลองมาแล้วอ่ะนี่เดี๋ยวดูเลยนะครับ insert แล้วขึ้นมาแล้วนะ เปรียบเทียบกันให้ดูนะ แต่ละโหมดกันนะฮะ ก็มีทั้งแบบปิดอ่าแบบเปิด standard แล้วก็แบบเปิดแบบว่า full steam เลยนะฮะ เปิดเต็มที่เลยนะฮะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่การใช้งานด้วยนะฮะ ถ้าเราต้องการที่จะถ่ายนิ่งๆอ่าตั้งไว้นะฮะ มีขาตั้งอยู่แล้วนะฮะ ก็ปิดไปก็ได้ เฟรมมันก็จะใหญ่นะ เฟรมมันก็จะสมบูรณ์นะฮะ เต็มที่เลย แต่ว่าถ้าต้องการที่จะออกไปข้างนอกอ่าเริ่มเดินเร็วขึ้นนะฮะ ก็อาจจะเป็นโหมด standard แต่ถ้าแบบโหวิ่งเลยนะฮะ แบบหนีอะไรมาสักอย่างนะฮะ อันนี้ก็เปิดได้เลยนะครับ แบบ Active เลยนะฮะ มันก็จะ ช่วยให้ภาพเนี่ยมันสั่นน้อยลงอย่างเห็นได้ชัดเมื่อเทียบกับรุ่นที่ผ่านมาเลยนะครับแต่ก็ต้องบอกนะฮะว่าเฟรมเนี่ยมันก็จะเล็กลงแล้วก็อาจจะกินแบตมากขึ้นด้วยนะฮะนอกจากนั้นในเรื่องของการใช้งานเวลาเราดูจอนะฮะจอเนี่ยมัน flip ได้อยู่แล้วนะครับแต่เพิ่มเติมคือสามารถถ่ายแนวตั้งได้อ่าเพราะฉะนั้นเวลาคุณอยู่ข้างนอกนะคุณอยากถ่ายไปลง TikTok นะหรือ Shorts ต่างๆนะคุณก็สามารถที่จะถ่ายแนวตั้งแล้ว เมนูการใช้งานต่างๆเนี่ยมันก็จะ flip ตามไปด้วย นอกจากนั้นในเรื่องของความอึดของแบตเตอรี่อ่าอันนี้ก็ถือว่าเพิ่มเติมมาให้เช่นกันนะ ยังไม่ระบุนะว่ามีเพิ่มเติมมาให้เท่าไหร่ แต่จากที่เราลองไปแล้วเนี่ยลองไลฟ์สดนะฮะเก้าเดือนเก้าเนี่ยสามชั่วโมงเต็มๆนะฮะแบตเตอรี่เนี่ยลดไปแค่ครึ่งหนึ่งเท่านั้นเองนะฮะถือว่าโอ้โหใช้งานอึดถึกทนมากจริงๆนะฮะแล้วอันนี้เนี่ยค่อนข้างเหมาะเลยนะใครที่จะเอาออกไปนอกสถานที่นะฮะบางทีไม่มีที่ให้ชาร์จแบตบ่อยๆใช่ไหมถือว่าถ่ายได้วันหนึ่งเนี่ยสบายๆเลยนะครับแล้วก็กลับมาชาร์จที่พักนั่นเองซึ่งความอึดเนี้ยก็เป็นเพราะว่าเขาเปลี่ยน Type แบตเตอรี่นะครับจาก Type W เป็น Type Z นั่นเองนอกจากนั้นในเรื่องของการถ่ายแบบ bokeh นะฮะกล้องตัวนี้มีปุ่มลัดมาให้เช่นเคยนะครับก็คือปุ่ม ซี วัน นั่นเองอ่ะเดี๋ยวไปดูกันเลย
คราวนี้มาลอง test ปุ่มลัด ซี วัน ของเรากันบ้างนะครับ ซี หนึ่ง หน้าชัดหลังเบลออ่าเห็นตึกข้างหลังไหมฮะ อ่าตึกข้างหลังตรงนี้นะฮะตอนนี้ ยังชัดอยู่นะยังชัดอยู่นะฮะพอเราทำเป็นหลังเบลอปุ๊บอ่ากดปุ๊บ เป็นไงฮะเริ่มเบลอไหมฮะอ่าอันนี้ก็เป็นปุ่มลัดนะฮะสำหรับคนที่อยากจะถ่ายโหมดเป็น bokeh นะครับผม
ส่วนถ้าใครเป็นสายไลฟ์สดนะฮะตัวนี้สามารถต่อคอมพิวเตอร์นะฮะเป็นเว็บแคมได้ด้วยนะครับเราเอาไปต่อไลฟ์มาแล้วนะครับเก้าเดือนเก้านะก็สบายไม่มีปัญหาอะไรนะครับนอกจากนั้นใครที่เป็นสายรีวิวเวอร์นะฮะอยู่ที่ห้องอยู่ที่บ้านต่างๆบางทีอยากจะรีวิวสินค้า product ตัวนี้มี Product Showcase มาให้ด้วยนะครับอ่ะนี่เทียบให้ดูกันเลยขึ้นมาแล้วนะฮะว่าแตกต่างกันยังไงนะฮะระหว่างเปิดกับปิด Product Showcase สังเกตนะฮะว่าเวลาเราปิดเนี่ยนะอ่ะข้างหลังเนี่ยมันยังชัดอยู่นะฮะแต่ว่าถ้าเราเปิดปั๊บเนี่ยอ่ะหน้าชัดหลังเบลอนะฮะจะโฟกัสที่ตัวสินค้านั่นเองแต่ว่าต้องบอกอย่างนี้นะฮะว่าควรจะอยู่ห่างจากกล้องเนี่ยประมาณ ยี่สิบเซนติเมตรนะคือระยะที่กำลังดีนะครับถ้าห่างจากนั้นเนี่ยบางทีมันอาจจะเบลอได้เรื่องของภาพไปแล้วการใช้งานไปแล้วนะฮะแบตเตอรี่ไปแล้วเดี๋ยวมาดูเรื่องของเสียงกันบ้างนะครับไมค์ให้มาแบบ Dead Cat เช่นเคยนะครับมีตัวกันลมนะครับผม ที่สำคัญเลยนะฮะสามารถที่จะ project เสียงได้ สี่ รูปแบบด้วยกันนะครับได้แก่แบบ auto อ่าหรือจะเป็นแบบรับข้างหน้ารับข้างหลังก็ได้นะครับหรือจะรับรอบทิศทางก็ได้เช่นกันเดี๋ยวไปดู demo กันดีกว่า
อ่ามา test เสียง outdoor กันดีกว่านะครับตอนนี้อยู่ข้างนอกแล้วนะ อ่าเป็นไงครับตอนนี้จะมีเสียงรถเสียงลมต่างๆนะฮะมีเสียงเพลงหน่อยๆด้วยแต่เราโฟกัสเป็นด้านหน้ากล้องนะฮะหนึ่งร้อยแปดสิบองศา เป็นไงครับชัดไหมฮะถัดมานะฮะอ่าอันนี้จะเป็นโหมดที่รอบตัวเลยนะครับรอบตัวกล้องเลยนะฮะ ก็อาจจะเสียงข้างหน้าเนี่ยอาจจะชัดน้อยลงนะฮะมันจะเก็บรอบตัวนะฮะ แล้วก็อันนี้จะเป็นเสียงจากด้านหลังตัวกล้องนะครับผมสามารถรับเสียงด้านหลังหนึ่งร้อยแปดสิบองศาได้ด้วย ส่วนอันนี้เป็นโหมด auto นะครับกล้องจะคำนวณเลยนะฮะว่าเสียงหน้า project เสียงเนี่ยเป็นมันควรจะเป็นแบบไหนนะฮะอ่าเป็นไงบ้างครับคุณผู้ชม
มาคอมเมนต์กันบ้างดีกว่านะครับสำหรับ ZV-E สิบ Mark ทู รุ่นใหม่นี้นะฮะผมถือว่าอัปเดตมาให้หลายอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภาพเรื่องของความละเอียดเรื่องของการสั่นการใช้งานแบตเตอรี่นะครับถือว่าอัปเดตมาให้พอสมควรสิ่งที่อยากจะคอมเมนต์ก็คือตัวของเลนส์นะครับผมคือถ้าใครที่ใช้รุ่นก่อนหน้านี้มาก่อนเนี่ย ZV สิบ เนี่ยอาจจะชินตากับวัสดุ body เลนส์เนี่ยที่เป็นโลหะนะครับอาจจะมีความสวยงามนะบางคนอาจจะชอบแต่ว่ารุ่นนี้เป็นพลาสติกมันอาจจะไม่สวยเท่าแต่ก็แลกมาด้วยความเบานั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นข้อดีข้อเสียนะฮะผมถือว่าถ้าเราเน้นการใช้งานนะเพราะเวลาเราถ่ายเราไม่ได้ถ่ายตัวกล้องอยู่แล้วเราถ่ายตัวคนตัวข้างนอกใช่ไหมมันทำให้การใช้งานเนี่ยมันสมบุกสมบันมากยิ่งขึ้นจะเอาไปไหนก็ง่ายนะฮะสะดวกสบายและถ้า vlogger ท่านใดนะสนใจกล้อง line up ใหม่แบบนี้นะฮะรุ่น ZV สิบ Mark ทู เนี่ยตอนนี้ที่ avvalue เรามีจำหน่ายแล้วนะครับราคานะขึ้นมาแล้วครับนี่ถ้าเป็น body เนี่ยจะอยู่ที่ สามหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะฮะส่วนถ้าเป็นชุด kit มาพร้อม kit เลนส์เนี่ยจะอยู่ที่ สี่หมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ นั่นเองใครที่เป็นสาย vlogger นะอยากจะอัปเกรดการถ่ายทำของคุณนะฮะให้มีคุณภาพยิ่งขึ้นนะแล้วก็น้ำหนักเบาลงนะตัวนี้เนี่ยผมว่าตอบโจทย์แต่อย่าลืมนะครับถ้าคุณยังไม่รู้อย่าเพิ่งซื้อ